สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหุ้นดาวโจนส์ เป็นหุ้นดาวโจนส์ปกติครับผม วันที่ สิบแปด เดือน สิบสอง ปี หกเจ็ด นะครับผมนะก็ มาขอแก้มือครับผมเมื่อวานนี้ นะเมื่อวานนี้ไม่มาเลยทั้งดาวโจนส์ วี ไอ พี แล้วก็ดาวโจนส์ปกติ นะเมื่อวานนี้ไม่มาเลยทุกคนนะเด่นก็ยังไม่มา มาแก้มือใหม่ทุกคนนะแก้มือใหม่ หุ้นดาวโจนส์นะเป็นอะไรที่แบบยากมากเลยทุกคน วันนี้ก็จะเป็นเจ็ดนะครับผมเจ็ดกับแปด เจ็ดกับแปดนะครับก็จะมีเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสองเจ็ดสาม แปดหนึ่งแปดสองแล้วก็แปดสาม ตัวกันนะครับก็จะมี เจ็ดศูนย์ แปดศูนย์ เจ็ดสี่ เจ็ดห้าครับผม เจ็ดสี่เจ็ดห้านะครับ ตัวฟันเนาะก็จะเป็น ตัวนี้เป็นเลขเจ็ดนะครับก็ ตัวนี้นะครับก็จะมีเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสามแล้วก็แปดหนึ่งครับผม วันที่สิบแปดเดือนสิบสองหกเจ็ด ขอให้มีเจ็ดมาครับผมนะ เจ็ดสี่เจ็ดห้านะคงไม่มาแปดสี่แปดห้าตัวเดิมนะ เมื่อวานนี้ออกแปดสี่แปดห้า แปดสี่แล้วก็แปดห้า สำหรับแนวทาง เลขสองตัวครับผมจบไปแล้วต่อไปเรามาดู เลขสามตัว เลขสามตัวนะครับก็จะมีเจ็ดหนึ่งสอง เจ็ดหนึ่งสาม เจ็ดหนึ่งศูนย์ เจ็ดสองสาม เจ็ดสองศูนย์แล้วก็เจ็ด สามศูนย์ โอเคนะครับผมก็ มีเท่านี้ครับผมสำหรับแนวทางหุ้นดาวโจนส์ วันที่สิบแปดนะขอให้มีเจ็ดกับแปดมานะ ขอให้มีขอให้มาฝากกดไลค์กดติดตาม ให้กันด้วยนะครับผมนะเป็นกำลังใจให้น้องชายคนนี้ด้วยครับผม หุ้นดาวโจนส์เป็นอะไรที่ยากมากเลยกับหุ้นนิเคอีนะ หุ้นนิเคอีผมไม่ได้ทำนะเนาะ เดี๋ยวมีเวลาผมจะไปทำนะสำหรับนิเคอีนะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ